สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าควันหลงในค่ำคืนที่ผ่านมาสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลกนะครับเพราะสื่อของตุรกีออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับกับการพบไทยในค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงนักตบสาวของตุรกีนะครับออกมาสัมภาษณ์ชื่นชมบรรยากาศนะครับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยของเราด้วยนะครับบอกว่าสุดจัดเลย <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแหมทึ่งตาแตกกันไปนี่มันงานกีฬาวอลเลย์บอลหรือว่างานโอลิมปิกนะฮะก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าทางฝั่งของบราซิลเมื่อวันก่อนเขาทึ่งกันไปแล้วนะครับเจอแฟนคลับไทยรุมนะสิละครับทุกผู้ชมแม่ได้ของฝากเต็มไม้เต็มมือบราซิลงงเลยฮะเอาไม่ฉันทำไม <laughs> โอ้นะครับเขาไม่เคยได้อย่างนี้ท่านผู้ชมครับพอมาเจอวัฒนธรรมที่น่ารักนะของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนี้ก็หลงรักกันยกใหญ่นะครับออกข่าวนะฮะทางสื่อของบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับความน่ารักนะของกาบี้นะครับที่ได้รับของฝากจากทางแฟนวอลเลย์บอลไทยของเราท่านผู้ชมครับโอ้สุดจริงๆ เหมือนไปดูคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ยังไงอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับดีก็ไม่แบกกล้วยเป็นเครือไปให้นะฮะยางรถยนต์อย่างนี้ <laughs> เนี่ยความน่ารักนะครับเรื่องราวแบบนี้จีนทึ่งมาแล้วนะครับกับความน่ารักของแฟนคลับไทยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมไปดูสื่อตุรกีกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาพูดถึงสาวไทยของเรายังไงกันบ้างก็ต้องยอมรับว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาเราเป็นรองตุรกีทุกขุมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อวิธีการเล่นนะครับความสูงนะได้เปรียบสาวไทยของเราหมดเลยก็ไม่แปลกที่พวกเธอเองจะสามารถเอาชนะสาวไทยของเราไปได้ 3-0 เซตแต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับผมอยากให้คิดว่าไทยของเราเนี่ยมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยฮะเล่นให้สนุกนะครับแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าสื่อของตุรกีนะครับออกมาพาดหัวว่าตุรกีเข้ารอบ8ทีมนะครับก็อย่างที่ทราบไปแหละนะครับว่าตุรกีเองเขาก็อยู่อันดับที่6ของโลกนะครับถ้าดูจากแรงกิ้งและในค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เอาชนะไทยของเราไปได้ 3-0 เซตนะครับด้วยสกอร์ 15-25 15-25 และ 20-25 เนี่ยทำให้พวกเธอเนี่ยทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนนะครับซึ่งเข้ารอบนะครับ8ทีมนะสุดท้ายนะครับของเนชั่นลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมครับมันก็มีประเด็นบางประเด็นที่ทางฝั่งของสื่อของตุรกีนะครับได้ออกมาพูดถึงผู้เล่นบางคน ที่น่าจะได้รับโอกาสนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นเทคนิคของโค้ชเพื่อที่จะเก็บนะครับนักตบคนสำคัญหลายๆคนนะเอาไว้ใช้ในเกมหน้าซึ่งเป็นเกมหนักของตุรกีเช่นกันนะครับและมีอีกเรื่องหนึ่งที่สื่อทั่วโลกนั้นนะครับพูดไปเป็นเสียงเดียวกันก็คือการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าทุกชาติเนี่ยค่อนข้างเชียร์นะฮะอยากจะให้เจ้าภาพแต่ละทวีปนะฮะก็ต้องยอมรับว่าแต่ละทวีปแหละนะครับ จัดการให้เหมือนไทยท่านผู้ชมครับและที่สำคัญเองเรียกร้องกันยกใหญ่อยากจะให้ไทยนั้นจัดเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งในศึกใหญ่นะครับของชิงแชมป์โลกท่านผู้ชมครับโอ้โหนะถ้าได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยดีเลยนะฮะท่านผู้ชมครับต่อยอดกันยาวๆคนนะครับก็เชียร์กันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องของการเก็บคะแนนในการไปเล่นที่โอลิมปิกนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้า เราเองเนี่ยจบอันดับที่ไม่ได้ติดเลขตัวเดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลอยู่เหมือนกันในเรื่องของการคัดเลือกนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ยังมีอีกหลายรายการนะครับที่เราจะได้เก็บคะแนนนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้นะครับแข็งโป๊กทุกทีมจริงๆแล้วก็ไทยของเราเนี่ยในสัปดาห์แรกเนี่ยทำได้ดีนะครับมาสัปดาห์ที่2นี่หาชัยชนะไม่เจอแล้วก็มาสัปดาห์ที่3เล่นในบ้านเราก็หวังว่าจะใช้นะครับพลังของแฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยช่วยกันผลักดันแต่สุดท้ายฝรั่งชอบซะงั้น <laughs> ฝรั่งก็ชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะผู้ชมครับแม่ซัดเปรี้ยงซัดเปรี้ยงแข่งทุกทีมแล้วฮะแม่โชว์พลาวกันยกใหญ่เลยในแต่ละชาตินะครับในการมาเล่นที่ประเทศไทยก็ได้รับความชื่นชมและก็ยอมรับไม่ว่าจะเป็นของสื่อเองนักวอลเลย์บอลเองนะครับรวมถึงแม่ ชาวต่างชาติที่เข้ามารับชมเกมในสนามด้วยนะครับ ดูสื่อของตุรกีแล้วไปดูสื่อระดับโลกกันหน่อยนะครับอย่าง FIVB ล่าสุดลงข่าวใหญ่นะครับออกมาแซวนะฮะคุณพิธาท่านผู้ชมครับว่าที่นายกของประเทศไทยว่าอย่างนั้นนะฮะเขาพาดหัวแบบนี้นะท่านผู้ชมแซวกันแล้วนะฮะเอาใหญ่แล้วนะครับสำหรับเพจระดับโลกนะครับของ Volleyball World ท่านผู้ชมเขาพาดหัวได้ค่อนข้างน่ารักนะครับก็มีการแซวๆจิกๆกันหน่อยนะครับเขาบอกว่านายกรัฐมนตรี เข้ามารับชม ในค่ำคืนนี้ที่กรุงเทพเพื่อเป็นพยานแห่งความรักต่อทีมวอลเลย์บอลหญิง เขาเองเนี่ยเชียร์เสียงดังที่สุดแล้วในสนาม <laughs> มีการแซวนะมีแซวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็เป็นความน่ารักของสื่อนะฮะก็ต้องยอมรับว่าคุณพิธาเมื่อคืนเนี่ย ทรงเก็บไม่อยู่จริงนะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่ แม่ดอกไหนดอกนั้นเวลาที่สาวไทยของเราตบลงนี่แกกระโดดโลดเต้นนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่านี่ยังไม่ได้เป็นนายกนะ ถ้าเป็นจะขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชม นะครับก็ถือว่าเป็นสีสันของวงการวอลเลย์บอลโลกนะครับที่มีเขาใช้คำว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะควรที่จะให้ความสำคัญผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็อย่าไปมองในเรื่องของการเมืองมากเกินไปถ้าเกิดว่า มันเป็นสิ่งที่นักวอลเลย์บอลเองเนี่ยนะครับได้ผลประโยชน์นะได้โอกาสที่ดีกับการเคลื่อนไหวของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อยากให้สนับสนุนกันมากกว่านะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันผลักดันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะเรามีปัญหา ในปี2ปีหลังเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับก็มองให้เป็นมุมบวกเข้าไว้นะครับก็แยกแยะระหว่างการเมืองกับกีฬาแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ชอบให้กีฬานั้นมีการเมืองนะเพราะว่าวงการฟุตบอลนี่มันเละไปแล้วนะครับก็ไม่อยากให้วอลเลย์บอลนั้นเป็นแบบนี้อีกนะฮะก็อยากจะให้นะครับมองให้มันเป็นสีสันแล้วก็เป็นเรื่องที่คิดบวกกันเข้าไว้นะครับท่านผู้ชมขนาดสื่อโลกเขายังพูดถึงเลยนะครับถึงความน่ารักของประเทศไทยของเรานะครับเราก็ต้อง ใช้ไม้นี้เอาความได้เปรียบนะครับในเรื่องของ การนะครับให้กำลังใจนะในการสร้างงานกันต่อไป <laughs> เผื่อครั้งหน้านะครับ FIVB นะอยากจะให้ไทยนั้นนะครับเป็นเจ้าภาพในหลายๆรายการท่านผู้ชมครับไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับลูกรักของ FIVB นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับในหลายชาตินี่เขาก็ค่อนข้างปลื้มแล้วก็ชอบด้วยกับบรรยากาศแบบนี้กันนะครับไปดูนะครับผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับหลังจากที่จบไปในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยอันดับ1เนี่ยคือสหรัฐอเมริกานะครับอันดับ2เป็นโปแลนด์อันดับ3เป็นตุรกีอันดับ4เป็นบราซิลนะครับอันดับที่5เป็นเยอรมันเยอรมันมาดีนะปีนี้นะครับอันดับ6เป็นจีนนะครับจีนนี่โดนทุบไปนะครับนะถ้าจะพูดถึงจีนนะโอ้โหบอสโควิดฮะ <laughs> จิซิน่าบอสโควิดทำคนเดียวไป25แต้มนะครับทุบใส่จีนเละเลยนะครับนะญี่ปุ่นครับอันดับที่7นะครับอันดับที่8เป็นแคนาดา อันดับที่9เป็นอิตาลีนะครับอันดับที่10เป็นเนเธอร์แลนด์11เป็นเซอร์เบีย12เป็นโดมินิกันอันดับที่13เป็นไทยของเรานะครับอันดับที่14บัลแกเรียอันดับที่5โครเอเชียแล้วก็สุดท้ายเกาหลี นะครับคุณคิดว่าประเทศไทยแย่แล้วนะฮะผมอยากจะให้คุณไปมองเกาหลีนะครับเกาหลี10นัดยังหาชัยชนะไม่เจอแย่กว่าเราอีกนะครับ ก็ต้องมองกันอย่างนี้นะครับจะได้มีกำลังใจกันนะครับนัดถัดไปนะครับวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะก็จะได้พัก1วันนะท่านผู้ชมก่อนที่จะได้ดวลกัน กับทางญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับที่ช่อง 7 HD EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ